ฝนเทียบตรงนี้นะ เราสังเกตก็จะเป็นควัน ขึ้นมารบกวนค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรรองแล้วก็ซับมันของเขานะคะ อันนี้คือในส่วนที่แบบว่าเราใช้กระดาษไขก็คือว่าไม่มีเสียงรบกวนแล้วก็ไม่มีควันขึ้นเลยค่ะ สี่เทคนิคปิ้งย่างอย่างไรให้ไร้ควัน ปิ้งย่างในบ้านไม่มีปัญหารบกวน สัญญาณเตือนภัย รถดับเพลิงไม่มา เพื่อนบ้านไม่บ่น แล้วก็ผ้าม่านไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ นี่เป็นเทคนิคที่ฝนจะมาแนะนำวันนี้นะคะ สี่อย่างที่ฝนใช้ แต่ก่อนอื่นฝนขอแนะนำวัตถุดิบของฝนก่อนนะ ที่จะใช้ในการสาธิตวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ กุ้งลายเสือค่ะ ปลาหมึก <laughs> เตรียมเครื่องทำเจียวมาด้วยนะคะ ก็คือมีปลาทูค่ะ แล้วก็กระเทียมพริกหอมค่ะ ฝนว่าฝนจะจีแล้วก็จะทำมาน้ำพริกปลาทูด้วยวันนี้ อ่า มะเขือเทศค่ะ แล้วก็แฮม เดี๋ยวฝนจะลองปิ้งสาธิตให้ดูนะว่าทำยังไงไม่ให้มันมีควันนะคะ ฝนได้เทคนิคมา ฝนขอย้อนไปก่อนนะคะ ว่าเมื่อไม่นานมานี้ฝนมีโอกาสได้ไป อ่า ฉลองงานวันเกิดเพื่อนที่ร้านปิ้งย่างแห่งหนึ่งในเมืองนะคะ แล้วทีนี้ฝนเห็นเขาใช้รองก่อนปิ้งย่างนะคะ แล้วมันลดควันค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือกระทะที่เราใช้ค่ะ มีพื้นเรียบ เท่าเทียมกันอย่างเงี้ยนะคะ กระทะที่ฝนใช้วันนี้จะเป็นตัวนี้ค่ะ สำหรับปิ้งย่างนะคะ ถ้าใครชอบ อ่า ที่มีต้มน้ำซุปด้วยก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมคะ เขาจะมีหลายแบบ อ่า หม้อหมูกระทะนี่จะมีหลายแบบ แต่ฝนจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่มันจะเป็น เดี๋ยวฝนจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ อ่า ที่มันเป็นพื้นนูนตรงกลางใช่ไหมคะ แล้วก็มีขอบน้ำซุปล้อมรอบตรงนั้น มันจะไม่สามารถใช้ได้ในกรณีที่คนหลายคนค่ะ มันปิ้งย่างไม่สะใจ แล้วทีนี้การที่มันเป็นพื้นนูนตรงกลางใช่ไหมคะ มันไม่สามารถใช้อุปกรณ์ที่ฝนจะพูดถึง อ่า ตรงนี้ได้นะคะ ถ้าฝนอยากกินต้มหรือ อ่า พวกน้ำซุปใช่ไหมคะ ฝนจะใช้หม้อหุงข้าวแยกต่างหากค่ะ แต่ส่วนมากก็คือว่าแค่ปิ้งย่างสำหรับ สำหรับฝนก็คือว่าตัวนี้ก็พอแล้วค่ะ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปสอยมานะ เพราะว่ายิ่งช่วงนี้ Black Friday ใช่ไหมคะ ราคาถูกกว่าปกติแน่นอนค่ะ ต่อไปอันดับที่สองค่ะ อ่า สิ่งที่ต้องทำอันดับที่สองก็คือว่าการเปิด ฝนชี้ให้ดูนะคะ นี่จะเป็นพัดลมดูดอากาศค่ะ ให้เปิดพัดลมดูดอากาศไว้ขณะที่เราปิ้งย่างในบ้านนะคะ เพราะว่าไอ้พวกกลิ่นควันอะไรมันจะได้ออกไปตรงโน้นนะคะ อันดับที่สาม ให้เปิดหน้าต่างค่ะ เปิดหน้าต่างไว้สักหน่อยนึงนะคะ ให้เปิดหน้าต่างไว้สักหน่อยนึง นอกจากพัดลมดูดอากาศแล้ว หน้าต่างเราก็เปิดด้วยเพื่อระบายสองช่องทางนะคะ แล้วทีนี้อันดับที่สี่ อันดับที่สี่สำคัญมากค่ะ เทคนิคที่ฝนไปได้มาจากร้านอาหาร แล้วก็ปฏิบัติจริง ได้ผลจริง แล้วก็อยากมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เทเดนนี่ค่ะ นี่คือกระดาษไขที่เราใช้ ทำพวกขนมเค้กแล้วก็ใส่ใน ตู้อบอะค่ะ ก็จะเป็นกระดาษไขตัวนี้นะคะ นี่ฝนตัดแบ่งครึ่งนะคะ ที่ร้านอาหารเขาใช้กระดาษไขตัวนี้ในการรอง เพื่อที่ว่าจะซับมันค่ะ จะซับมันของ เนื้อที่เราย่าง ของที่เราย่างนะคะ เขาจะซับมันแล้วก็ลดควันลงค่ะ ผมก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ตั้งแต่ที่ไปเห็นที่ร้านอาหารมาก็ใช้ตัวนี้ พอเราย่างย่างไปใช่ไหมคะ ย่างไปสักพักแล้ว แล้วทีนี้ของมันเริ่ม กระดาษมันเริ่มเปลี่ยนสี มันเป็นสีเริ่มสีไม่ไหม้ใช่ไหมคะ ให้เราเปลี่ยนนะคะ เอานี้ออก แล้วก็ใช้กระดาษแผ่นใหม่ค่ะ ในการรอง ข้อดีของมันคือว่าซับมัน นอกจากซับมันแล้วก็ทำให้กระทะทำความสะอาดง่ายขึ้นค่ะ เพื่อ เนื้อที่เราย่างใช่ไหมคะ ไอ้ ไอ้ที่ไหม้ที่มันนี้มันจะยังอยู่ใน ใน ในตัวกระดาษแผ่นนี้ อาหารเราก็สุกปกตินะคะ แต่มันจะไม่รบกวนพื้นผิวของกระทะเรา ทำความสะอาดง่ายขึ้นค่ะ แน่นอนนะคะ ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> ค่ะ เทคนิคดีๆที่มาแนะนำวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ลองไปปฏิบัติดูนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ เป็นกำลังใจ อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง Fon of Sweden ต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะ แต่เสียงมันจะต่างกันใช่ไหมคะ นี่คือไม่ได้ใช้อันกระดาษไขรองนะคะ ก็คือว่า นั่นแหละค่ะ เสียงมาเลย อันนี้ในส่วนที่ใช้กระดาษไขรองนะคะ ตามด้วยปลาหมึกค่ะ อ่ะ สังเกตนะคะ <laughs> ผมไม่รู้จะเห็นไหม คือควันมันขึ้นเลยค่ะ มันเทียบกับฝั่งนี้มันคนละอย่างเลยอะค่ะ นี่ค่ะ ควัน ฝั่งนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ จะแตกต่างค่ะฝั่งที่ใช้ไม่ใช้กระดาษไขรองกับ ฝั่งที่ใช้ควันมันจะแตกต่างกันมากเลยค่ะ เห็นนะคะนี่เป็นฝั่งที่ฝนใช้กระดาษไขนะคะรอง เสียงเงียบมากเลยค่ะแล้วก็นี่เป็นฝั่งที่ฝนไม่ได้ใช้กระดาษไขนะคะ ควันมาเลยค่ะถ้าฝนเทียบตรงนี้นะเราสังเกตก็จะเป็นควันขึ้นมารบกวนค่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรรองแล้วก็ซับมันของเขานะคะอันนี้คือในส่วนที่แบบว่าเราใช้กระดาษไขก็คือว่าไม่มีเสียงรบกวนแล้วก็ไม่มีควันขึ้นเลยค่ะ เปรียบเทียบให้ดูเนาะ แล้วสังเกตด้วยนะคะเดี๋ยวฝนจะยกเนื้อขึ้นเนี่ยค่ะมันเป็นคราบติดกระทะค่ะ เป็นคราบติดกระทะ ควันก็เยอะด้วยนะคะควันมันขึ้น ฝั่งนี้ เนี่ยค่ะในส่วนของแผ่นนี้มันจะซับน้ำซับน้ำมันออกแล้วก็ไม่ติดกระทะค่ะมันจะดีมากค่ะการทำความสะอาดง่ายกว่ากันเยอะเลย เดี๋ยวถ้าฝนมีเทคนิคอะไรใหม่ๆฝนจะเอามาแนะนำอีกนะคะนี่ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ฝนปฏิบัติจริงแล้วก็ใช้งานได้จริงแล้วก็เห็นผลจริงค่ะก็เพื่อนๆเอาไปลองทำดูกันค่ะปิ้งย่างในบ้านเราไม่ต้องเป็น กังวลอีกต่อไปเนาะ นี่ก็สุกแล้วค่ะต่อไปฝนจะ จี่ไอ้ปลาทูฝนเนาะ ตำน้ำพริก โอเคขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะไปแล้วบ๊ายบาย